Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เพนจะพาไปเดินห้างโรบินสันที่กำแพงเพชรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปทานบุฟเฟ่กันนะคะ ชาบูชิเป็นชาบูบุฟเฟ่ Premium นะคะ ที่โรบินสันค่ะ ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ ชาบูชิ by โออิชิ เป็นชาบูบุฟเฟ่ Premium นะคะ เสิร์ฟของสดบนสายพานมากกว่า แปดสิบ เมนูเลยค่ะ คนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำกัดเวลาการกิน หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะคะ ลายบุฟเฟ่ก็มีเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เบคอน ปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้นต่างๆ ตับหมูนะคะ หอยก็มีผักสด มีหลากหลายจริงๆเลยค่ะ ส่วนน้ำซุปก็มีให้เลือกสามแบบนะคะ ชาบูซุป ซุปใสค่ะ มิรุกุซุปก็เป็นซุปน้ำข้นนะคะ และก็ซุปต้มยำค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่สามารถเติมพริก กระเทียม มะนาว ได้ตามใจชอบเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีลายชูชิหน้าต่างๆ เช่น ชูชิแซลมอน ชูชิกุ้ง ชูชิปูอัด แคลิฟอร์เนียโรล รวมถึงเมนูกุ้งเทมปุระทอด ปลาซาบะย่าง และเกี๊ยวซ่าทอดด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีไอศกรีมวานิลา ชาเขียว มีผลไม้สด และมีฟรุตสลัดด้วยค่ะ ทานกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเดินย่อยกันแป๊บนะคะ ไปดูรองเท้าสวยๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชาบูชิ by โออิชิ เป็นบุฟเฟ่ Premium ที่โรบินสันกำแพงเพชรค่ะ ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's